เรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสมัยร.5 เหตุการณ์ฆาตกรรมสุดหลอนกับหีบเหล็กจากฝีมือของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าบุญเพ็ง เขานั้นเป็นชายผู้มีวิชาอาคม และในวันที่เขานั้นถูกจับและได้ถูกประหารชีวิต คมดาบนั้นกลับทำอะไรเขาไม่ได้เลย
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์เรื่องบุญเพ็งหีบเหล็ก จอมขมังเวท ซึ่งภาพยนตร์บุญเพ็งหีบเหล็กนะครับ เคยเป็นภาพยนตร์ที่ถูกสร้างมาแล้วหลายเวอร์ชันนะครับผม ซึ่งมีเวอร์ชันล่าสุดนะครับในปีพ.ศ. 2558 นะครับที่นำแสดงโดยคุณแมนและเปิ้ลไอรินนะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยกลับไม่ได้ถูกฉายนะครับผม ผมจึงจะหยิบยกเวอร์ชันในปีพ.ศ. 2523 นะครับมาสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟัง แต่ขอนำภาพประกอบเป็นเวอร์ชัน 2558 แล้วกันนะครับ เพราะว่าภาพมันชัดดี ส่วนเวอร์ชัน 2523 เนี่ยภาพมันค่อนข้างจะเก่า แต่ว่าเรื่องราวนะครับผมเป็นเรื่องราวแนวเดียวกันนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมบุญเพ็งหีบเหล็กเนี่ยในเวอร์ชัน 2523 สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่องพระนครฟิล์มคลาสสิกหรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายสองคนที่เขามีชื่อว่ารันและก็เรินผู้เป็นลูกน้องของอาจารย์บุญเพ็งซึ่งเขาทั้งสองคนนั้นกำลังขนหีบเหล็กมาตามคำสั่งของอาจารย์บุญเพ็งขณะนั้นเอง ซึ่งในคืนนั้นก็มีเสียงหมาหอนทำให้ทั้งรันและเรินนั้นเริ่มรู้สึกกลัวผี แต่จู่ๆก็มีอาบังคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ซึ่งก็ทำให้เขาทั้งสองคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก คิดว่าอาบังนั้นเป็นผี แต่อาบังเพียงแค่มาขายของเท่านั้น รันและเรินคิดว่าอาจารย์บุญเพ็งจะสั่งเอาหีบเหล็กมาเพื่อจะมาขนสมบัติของเศรษฐีนีที่มีชื่อว่ายายล้อม เธอนั้นเป็นเศรษฐีแม่ไม้หลังจากที่อาจารย์บุญเพ็งนั้นจัดการสมบัติเหตุกับเธอแล้ว อาจารย์ก็จะขโมยทรัพย์สินของเธอ แต่นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์บุญเพ็งนั้นคิด อาจารย์ได้มาหาล้อมแม่ไม้สาว ซึ่งเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทองมาก หลังจากที่สามีของเธอนั้นเสียชีวิตไป และเธอก็มีรูปร่างหน้าตาที่สวย และหุ่นสุดเซ็กซี่ อาจารย์บุญเพ็งได้มาบอกกับล้อมว่า เขาได้ข่าวมาว่ามีโจรจะมาปล้นบ้านของล้อม ซึ่งเขานั้นก็กลัวว่าล้อมนั้นจะไม่ปลอดภัย คำพูดของอาจารย์บุญเพ็งที่ดูเป็นห่วงเป็นใยเธอ ก็ทำให้เธอนั้นตกหลุมรักอาจารย์บุญเพ็งมากกว่าเดิม โดยที่ว่าอาจารย์บุญเพ็งนั้นเป็นคนคารมดี แต่เธอนั้นไม่รู้เลยว่าอันตรายและความตายกำลังจะมาเยือนเธอแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน อาจารย์บุญเพ็งเขาจะมีอาวุธประจำกายของเขานั่นคือมีดลงอาคม หลังจากนั้นเขาก็หยิบมีดนี้ขึ้นมา หลังจากที่ตัวของล้อมนั้นตายใจ เขาได้ใช้มีดนี้สังหารล้อมจนเสียชีวิตไป หลังจากนั้นอาจารย์บุญเพ็งก็เอาร่างของล้อมใส่ลงไปในหีบเหล็กที่เขานั้นให้ลูกน้องนั้นเตรียมเอาไว้ แล้วก็ให้คนไปทิ้งในน้ำซึ่งอาจารย์บุญเพ็งเป็นอาจารย์ที่มีฝีมือด้านคาถาอาคม เขานั้นจะรักษาชาวบ้านที่โดนของมา หรือมีอาการป่วย หรือต้องการให้ช่วยเรื่องไสยศาสตร์ทั่วไป ซึ่งอาจารย์บุญเพ็งนั้นเขาทำได้ทุกอย่าง แม้จะเอาของออกจากตัวของชาวบ้านที่ถูกของ แม้กระทั่งเสกงูออกจากท้องก็ยังทำได้ ซึ่งตัวของเขานั้นนอกจากจะมีลูกน้องอย่างรันกับเรินแล้ว เขายังมีเจียนหลานสาวของยายปีกคนที่อาจารย์บุญเพ็งกิ๊กกักด้วยอีกคนหนึ่งซึ่งยายปีกกับอาจารย์บุญเพ็งทั้งสองคนนั้นร่วมกันเปิดบ่อนเถื่อน และลูกน้องของอาจารย์บุญเพ็งอย่างรันเขาก็เล็งเจียนเอาไว้ในวันนั้นเองมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอกำลังมีปัญหากับสามี เธอนั้นมีชื่อว่านิสา เธอจะมาขอให้อาจารย์บุญเพ็งนั้นช่วย และเธอก็ได้เจอกับรันและเลิน ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็มาพูดจาหยอดคำหวานใส่เธอด้วยความที่เธอนั้นเป็นหญิงสาวหน้าตาดี และเธอก็ได้ขึ้นพบอาจารย์บุญเพ็ง ซึ่งเธอก็ได้เล่าให้ฟังว่า เธอกำลังมีปัญหากับสามี เพราะว่าสามีของเธอนั้นไม่ยอมกลับบ้าน เธออยากให้อาจารย์บุญเพ็งช่วยเธอ และเธอก็ก้มกราบที่ตักของอาจารย์บุญเพ็ง แล้วก็บอกว่าถ้าอาจารย์ต้องการเงินเท่าไหร่ก็ให้บอกเธอเลย ขอเพียงแค่สามีของเธอกลับมาได้ก็พอ แต่อาจารย์กลับบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงิน แต่เขาจะช่วยคนอื่น เพราะว่าทุกคนนั้นเดือดร้อนมา เขาเพียงแค่ต้องการจะช่วย แต่ถ้าต้องการจะถวายเพื่อเป็นค่าบูชาครู เขาก็ไม่ได้ติดอะไร และอาจารย์บุญเพ็งก็หอมไปที่หน้าผากของเธอ และนัดเธอมาเจอใหม่ในวันหน้า ให้เธอนั้นเตรียมธูปมาตามจำนวนปีเกิดของเธอเรื่องราวตัดมาที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ไปหว่านแหหาปลา พวกเขาได้เจอกับหีบเหล็กหีบใหญ่ พวกเขาจึงงมมันขึ้นมา และคิดว่าหีบนั่นคงเป็นหีบสมบัติ พวกเขานั้นถึงกับฉลองกัน เพราะว่าคิดว่ากำลังจะรวยแล้ว แต่หลังจากนั้นเมื่อเขานั้นเปิดหีบออกมา ก็พบกับร่างของล้อม ที่วิญญาณของเธอนั้นเฮี้ยนมากๆ เธอโผล่ขึ้นมาหลอกหลอนชาวบ้าน จึงทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากจากชาวบ้านที่กำลังคุยกันว่ากำลังจะรวยแล้ว และพูดถึงความฝันที่ว่าเมื่อคืนนั้นฝันถึงพญานาค คงเป็นรางบอกเหตุว่ากำลังจะร่ำรวย แต่ที่ไหนได้ พวกเขากลับเจอร่างอันไร้วิญญาณ แถมยังถูกวิญญาณของล้อมนั้นหลอกหลอนเอาให้ด้วย วิญญาณของล้อมเมื่อถูกเปิดออกมาจากหีบ เธอก็หลอกหลอนชาวบ้านทันที ชาวบ้านคนหนึ่งนั้นปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้ เธอก็ใช้แขนยาวๆของเธอพยายามดึงชาวบ้านคนนั้นไว้ แต่กลับดึงได้เพียงแค่กางเกงของเขาเท่านั้น และเขาก็วิ่งหนีไปทั้งๆที่ไม่ได้ใส่กางเกง หลังจากข่าววิญญาณของล้อมนั้นเลื่องลือออกไป ก็มีหมอผีอยากจะมาลองปราบเธอ ซึ่งหมอผีคนนั้นก็ได้ใช้คาถาอาคมเพื่อปลุกวิญญาณของล้อมขึ้นมาเพื่อจะปราบ แต่กลับเจอเธอนั้นใช้ลิ้นยาวๆของเธอตวัดไปที่คอของหมอผี แล้วก็สะบัดเขาจนเขานั้นกระเด็นกระดอนและล้มไป ซึ่งวิญญาณของล้อมนั้นก็เฮี้ยนมากๆ เรื่องราวตัดมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าทิว ทิวเขากำลังคบอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าพิงค์แต่พิงค์นั้นเธอก็ถูกหมายปองโดยอาจารย์บุญเพ็งอีกคนหนึ่งในวันที่ทิวนั้นมาหาพิงค์ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่อาจารย์บุญเพ็งนั้นมาหาพิงค์พอดี ซึ่งทิวก็เลยชวนอาจารย์บุญเพ็งคุยเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรหีบเหล็ก ซึ่งก็พูดกันไปกันมาว่าไอ้ฆาตกรนั่นมันคงจะโหดเหี้ยมมากๆ มันถึงกล้าทำถึงขนาดนั้นด้วยวิธีการแบบนี้ แต่อาจารย์บุญเพ็งก็ไม่ได้ออกความคิดเห็นอะไร เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันเป็นฝีมือของเขา หลังจากนั้นทิวก็ได้ไปยินอาแปะเจ้าของร้านกาแฟคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทิวจึงเข้าไปถามกับอาแปะไปว่าอาแปะนั้นรู้อะไรมาเล่าให้เขาฟังหน่อยอาแปะจึงเล่าให้กับทิวได้ฟังเกี่ยวกับว่ามีชาวบ้านเคยไปเห็นว่าลูกน้องของอาจารย์บุญเพ็งเป็นคนขนหีบนั้นลงไปในน้ำแต่ชาวบ้านก็คิดว่าอาจจะตาฝาดเพราะว่ามันกลางคืนก็เลยไม่ได้เห็นชัดเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รันกับเตรินได้ผ่านมาได้ยินพอดีจนเกิดมีเรื่องกับทิวแล้วก็อาแปะขึ้นแต่อาจารย์บุญเพ็งที่ผ่านมาก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนเรื่องราวตัดมาที่หมอผีคนหนึ่งซึ่งหมอผีคนนี้เป็นหมอผีที่นิสาเธอเคยมาขอให้ช่วยเหลือเรื่องน้ำมันพายและในคืนนี้หมอผีคนนี้เขาก็ได้มาปลุกวิญญาณของหญิงสาวในป่าช้าเพื่อจะเอาน้ำมันพายไปแต่ด้วยความที่ว่าวิญญาณของเธอนั้นเฮี้ยนมากๆเธอกำลังจะเข้าทำร้ายพ่อหมอพ่อหมอจึงเสกคาถาและทำให้ร่างของเธอนั้นหายไปแต่ขณะที่พ่อหมอกำลังจะวิ่งหนีเขาก็ถูกวิญญาณของหญิงสาวนั้นโผล่ขึ้นมาจากพื้นแล้วก็จับขาของเขาหลังจากนั้นพ่อหมอก็เผ่นหนีจนป่าราบซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้นิสาต้องไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์บุญเพ็งและก็ถึงคืนที่นิสานั้นต้องไปพบอาจารย์บุญเพ็งอีกครั้งและนำธูปมาตามจำนวนที่อาจารย์บุญเพ็งบอกอาจารย์บุญเพ็งจึงบอกกับนิสาไปว่าวันนี้เขาไม่ได้รับแขกผู้ชายแต่รับเพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นซึ่งนิสานั้นก็สามารถขึ้นมาได้อาจารย์บุญเพ็งบอกให้นิสานั้นนอนลงและเขาจะทำพิธีให้กับนิสาแต่อาจารย์บุญเพ็งนั้นไม่คิดว่าจะทำอย่างที่เขาบอกเขาเพียงแค่ต้องการทรัพย์สินของนิสาและเขาก็หยิบมีดลงอาคมของเขาขึ้นมาและง้างมาสุดแขนเพื่อทำร้ายนิสาจนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตไปในที่สุดหลังจากนั้นทิวก็ได้รู้ข่าวจากนบแฟนของเจียนว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นไปบนตำหนักของอาจารย์บุญเพ็งแล้วไม่ได้ออกมาซึ่งทุกคนนั้นก็สงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของอาจารย์บุญเพ็งที่เป็นฆาตกรต่อมาวิญญาณของล้อมก็เริ่มออกอาละวาดมากยิ่งขึ้นจนทำให้ชาวบ้านนั้นถึงกับหวาดกลัวเป็นอย่างมากไม่ว่าเธอจะมาปรากฏตัวที่ไหนมักจะมาพร้อมกับเสียงหมาหอนแต่มีคนหนึ่งที่เธอไม่สามารถเล่นงานได้นั่นคืออาจารย์บุญเพ็งด้วยความที่ว่าเขานั้นมีวิชาอาคมแก่กล้าและเขาก็สามารถเล่นงานล้อมได้อีกด้วยอาจารย์บุญเพ็งที่เริ่มรู้สึกว่าทิวนั้นกำลังสงสัยในตัวของเขาเขาจึงตัดสินใจไปสู่ขอพิงค์กับแม่ของเธอซึ่งแม่ของพิงค์นั้นก็ชอบอาจารย์บุญเพ็งอย่างมากและอยากได้เป็นลูกเขยซึ่งพิงค์เธอก็ไม่สามารถขัดแม่ของเธอได้ทิวจึงได้มารู้เข้าว่าพิงค์กับอาจารย์บุญเพ็งกำลังจะแต่งงานกันเขานั้นทำได้เพียงแค่ทำใจเพราะคิดว่าแม่ของพิงค์คงจะตัดสินใจดีแล้วและถ้าพิงค์ได้อยู่กับอาจารย์บุญเพ็งอาจารย์บุญเพ็งคงเป็นผู้ชายที่โชคดีมากๆที่ได้พิงค์ไปครอบครองซึ่งพิงค์เธอก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับอาจารย์บุญเพ็งแต่อย่างใดแต่เธอก็ทำเพื่อแม่ของเธอเท่านั้นพิงค์เขาอยากให้ทิวนั้นแสดงว่าทิวนั้นรักเธอจริงๆแต่ทิวนั้นกลับบอกว่าแม่ของพิงค์นั้นอาจจะคิดดีแล้วและถ้าพิงค์ได้อยู่กับอาจารย์บุญเพ็งพิงค์อาจจะมีความสุขก็ได้แม้ว่าคำพูดของทิวจะเป็นแบบนั้นแต่เขาก็ยังคงจับตาดูอาจารย์บุญเพ็งเพื่อจะเปิดโปงแผนการร้ายของเขาให้ได้ หลังจากนั้นอาจารย์บุญเพ็งก็ได้เจอกับเหยื่อรายใหม่ คราวนี้เขาเป็นผู้ชายและเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งที่มีสมบัติมหาศาล อาจารย์บุญเพ็งยังใช้แผนเดิมด้วยการหลอกล่อเขามา แล้วก็สังหารเขาด้วยมีดลงอาคมเช่นเดิม หลังจากนั้นรันกับเลินก็ทำตามหน้าที่ของตัวเอง ด้วยการนำหีบเหล็กขึ้นมาเพื่อบรรจุร่าง เหตุการณ์ในวันนั้นเจียน เธอได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับทิว ทิวจึงจะบุกมาหาอาจารย์บุญเพ็งเพื่อจะจับให้ได้คาหนังคาเขา ในคืนนั้นรันเรินและอาจารย์บุญเพ็งกำลังจะนำร่างของเศรษฐีคนนั้นเอาไปทิ้งน้ำเหมือนเดิม ด้วยความที่ว่าไม่อยากให้ทุกคนนั้นสงสัย แต่แล้วเขาก็ได้เจอกับพวกของทิวนบ แล้วก็พวกชาวบ้านเข้ามาขวางเอาไว้ ซึ่งที่แท้จริงแล้วทิวเขาเป็นตำรวจปลอมตัวมา เพื่อมาทำคดีนี้โดยเฉพาะ เขาแสดงตัวว่าเขานั้นเป็นตำรวจ และพยายามเกลี้ยกล่อมอาจารย์บุญเพ็งว่าให้อาจารย์บุญเพ็งนั้นมอบตัวซะ และขอเชิญตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก แต่อาจารย์บุญเพ็งนั้นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตามไป หลังจากนั้นทุกคนก็เกิดการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น และมีการต่อสู้ แต่อาจารย์บุญเพ็งก็ไม่สามารถสู้ทิวได้ สุดท้ายก็ถูกทิวจับส่งตำรวจ หลักฐานนั้นมัดตัวอาจารย์บุญเพ็งแน่นหนา ว่าเขานั้นเป็นคนทำ อาจารย์บุญเพ็งนั้นต้องโทษประหารชีวิต ในวันที่เพชฌฆาตกำลังจะลงมือ ซึ่งก็มีชาวบ้านนั้นมามุงดูมากมาย ถึงการประหารชีวิตในครั้งนี้ แต่แล้วเหตุประหลาดใจก็เกิดขึ้น เมื่อเพชฌฆาตนั้นลงดาบกลับกลายเป็นว่าไม่สามารถจัดการกับอาจารย์บุญเพ็งได้ ด้วยความที่เขานั้นมีอยู่ยงคงกระพันคมดาบจึงไม่สามารถทำอะไรเนื้อตัวของอาจารย์บุญเพ็งได้เลย พิงค์เธอจึงขอเข้าไปคุยกับอาจารย์บุญเพ็งเพื่อจะไปหว่านล้อมให้อาจารย์บุญเพ็งนั้น ยอมสละสิ่งอาคมของเขา เพื่อทำให้เขานั้นถูกปลดปล่อยจากบ่วงกรรมที่เขานั้นสร้าง พิงค์เธอพยายามพูดกับอาจารย์บุญเพ็งว่าที่อาจารย์บุญเพ็งนั้นทำมาทั้งหมด เป็นเวรกรรมที่สร้างขึ้นมาทั้งนั้น อาจารย์บุญเพ็งต้องยอมรับผลกรรมของตัวเองคาถาอาคมหรืออยู่ยงคงกระพันอะไร ที่อาจารย์บุญเพ็งนั้นมี ก็ให้คลายมันออกมาซะ เพื่อจะให้อาจารย์บุญเพ็งนั้นได้ไปอย่างสงบ ซึ่งอาจารย์บุญเพ็งก็ฟังคำพูดของพิงค์และเขาก็ร้องไห้ออกมา และในวันต่อมาที่อาจารย์บุญเพ็งได้ถูกนำมาประหารชีวิตอีกครั้ง พิงค์เธอได้นำผ้ามาเพื่อให้อาจารย์บุญเพ็งคลายของขลังของเขาออกมา หลังจากนั้นอาจารย์บุญเพ็งก็ทำตามในสิ่งที่พิงค์ขอร้อง และเขาก็ได้คลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานั้นอมไว้ออกมา ซึ่งดวงวิญญาณของล้อม เธอก็มาปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพูดกับอาจารย์บุญเพ็งให้เขานั้นยอมปล่อยวางทุกอย่างด้วยเช่นเดียวกัน ว่าสิ่งที่อาจารย์บุญเพ็งนั้นทำมันเป็นเวรกรรมทั้งนั้น ถ้าอาจารย์บุญเพ็งยังคงยึดติดอยู่ ก็จะจากไปโดยไม่สงบสุข ซึ่งหลังจากนั้นอาจารย์บุญเพ็งก็ถูกเพชฌฆาตลงดาบ และครั้งนี้ก็สามารถทำได้สำเร็จ ซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านทุกคนนั้นเห็นภาพอันน่าอนาถที่เกิดขึ้นตรงรานประหารแห่งนี้ และเรื่องราวบุญเพ็งหีบเหล็กจอมขมังเวทก็ได้จบลง ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกนะครับผมได้หยิบยกเนื้อหาในเวอร์ชัน 2523 มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน 2558 เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับผมจากภาพตัวอย่างและรูปภาพที่ผมหยิบยกมาประกอบนะครับแต่ว่าในเรื่องจริงตามวิกิพีเดียนะครับผมอาจารย์บุญเพ็งเนี่ยเขามีของขลังจริงนะครับและดาบเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรผิวหนังของอาจารย์บุญเพ็งได้เลยคนที่ทำให้อาจารย์บุญเพ็งนั้นยอมคายของขลังของเขาออกมานั่นคือกรมหลวงชุมพรนะครับที่เดินทางมาบอกกับอาจารย์บุญเพ็งเนี่ยว่าให้คลายของขลังออกมาซะเพราะว่าอาจารย์บุญเพ็งได้สร้างบาปกรรมเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งอาจารย์บุญเพ็งเนี่ยก็ทำตามคำสั่งของกรมหลวงชุมพรนะครับจนการประหารนั้นสำเร็จขึ้นหลังจากนั้นร่างของอาจารย์บุญเพ็งก็ถูกฝังที่ป่าช้าแล้วก็มีคนมาทำพิธีกรรมทางศาสนาให้นะครับซึ่งป่าช้านั้นก็ตั้งอยู่ในวัดภาษีเขตวัฒนาริมคลองแสนแสบซึ่งปัจจุบันนั้นมีศาลบูชาอาจารย์บุญเพ็งสร้างอยู่นะครับซึ่งบุคคลในวัดนะครับก็ได้เรียกอาจารย์บุญเพ็งว่าลุงบุญเพ็งและยังเชื่อกันว่าหีบเหล็กทั้ง7ใบที่ถูกลงมือโดยอาจารย์บุญเพ็งนะครับถูกฝังอยู่ใต้ศาลของอาจารย์บุญเพ็งนั่นเองนะครับผมซึ่งเนื้อหานี้นะครับผมอิงมาจากวิกิพีเดียนะครับถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมและทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับภาพยนตร์และเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดผมขออภัยด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ